ำกัด ค่ำคืนนี้พี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายนะ มีคนถามว่า ตอนเรียน ที่ถามนั้นเพื่อว่าได้หยุดสักอาทิตย์เลย ที่ถามนั้นไม่ใช่บอกว่าว่างเวิร์ดว่าเอ้ยกลัวกี่ลืมหมดไม่ใช่ ที่ถามว่าตัวอิหมัมต่อเรียนเพื่อตัวอิหมัมบอกว่าคอยเรียนหลังระยะยี่ ทราบว่าได้เร่งเวลาหยุดไปนาน แต่ไม่ได้พี่น้อง นะครับ เราจะต้อง ศึกษา วิชาความรู้ไปเรื่อยๆนะครับศึกษาวิชาความรู้ไปเรื่อยๆหัวใจของเราจะได้มีแสงสว่าง ดังนั้น มนุษย์เรานั้น มีความวิตกมีความกังวล แผ่นดินไหวเราก็กังวล ว่ามันกี่ไหวบ้านเรา คนอย่างบ้านชั้นเดียว ก็ไม่น่ากลัวเท่าคนอย่างบ้านสองชั้นเห็นไหม คนอย่างบ้านสองชั้นนี้เขาเรียกว่าเขามีฐานะแล้วพอแผ่นดินไหวเขาเริ่มกี่กลัวแล้ว เห็นไหม ไอ้คนอยู่ชั้นเดียววิ่งเร็วกว่าคนอยู่สองชั้น มนุษย์เรามีความกังวล แผ่นดินไหวมาลุย เอาลึก แถวนั้นไว้มาถึงบ้านเรา นี่คือสัญญาณ ที่บ่งบอกให้เราทุกคนได้เตรียมตัวเตรียมพร้อม อย่าร้อยจนลืม ร้อยสักทีก็ต้องมีสติ อย่าลืม มนุษย์เราส่วนใหญ่นั้น ใส่ใจและให้ความสำคัญ กับโลกดุนยาหรือว่าโลกนี้มากกว่าโลกหน้า จริงไหมครับ เราลองตรวจสอบการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวัน อิบาดะห์ กับการงานดุนยา อะไรมากกว่ากัน ในเวลาหนึ่งวันหนึ่งคืน เวลาหนึ่งวันหนึ่งคืนเราหมดไปกับเรื่องดุนยาหรือเราหมดไปกับเรื่องอาคิเราะห์อะไรจะมากกว่ากัน เราหมดเวลาด้วยกับการนอน เห็นไหมครับ มนุษย์เรา ใส่ใจให้ความสำคัญกับโลกดุนยาโลกนี้มากกว่าโลกหน้า ทั้งๆที่เรารู้ดี เราพูดออกมาได้ ว่าโลกนี้นั้นไม่จีรัง โลกดุนยานี้ไม่จีรังก็คือไม่ยั่งยืน นะ โลกดุนยานี้ไม่ยั่งยืน มันมีสัญญาณที่บ่งบอกว่าโลกดุนยานี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำลายเมื่อไรก็ได้ แค่เพียงแผ่นดินไหวเล็กๆน้อยๆทำให้ผู้คนวิตกกังวลแล้ว กลัวแล้ว การวิตกกังวลของเราในเรื่องของแผ่นดินไหวนั้น เราเพิ่มในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ไหมหรือว่าพอแผ่นดินไหวหยุดแล้วเราก็ยังประพฤติปฏิบัติตัวเหมือนเดิม พี่น้องครับต้องพิจารณาให้ดีนะ มนุษย์เรา ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา แผ่นดินไหวที กลัวทีนึงสึนามิมาทีกลัวทีนึงสุเราเต็ม พอหลังจากที่มันจางไป เงียบไปเราก็ยังปฏิบัติตัวเหมือนเดิม นี่คือการท้าทาย นะครับท้าทายอำนาจของอัลลอฮ์ มีหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะ ผู้ใดก็ตามที่เขาสำนึกผิดในบาป ผู้ใดก็ตามที่เขากลับตัวกลับใจจากบาป แต่เขาก็ยัง กระทำบาปอยู่ เตาบาตแล้ว นะขออภัยโทษจากอัลลอฮ์แล้วกลับตัวกลับใจแล้ว แต่เขาก็ยังคงทำในเรื่องบาปอยู่ คนผู้นั้นเท่ากับว่าเขาได้เย้ยยันอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท้าทาย ต่ออำนาจของอัลลอฮ์ นะครับอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวนะ น่าแปลกใจ ที่เราให้ความสำคัญกับเรื่องรองมากกว่าเรื่องหลัก เรื่องดุนยามันคือเรื่องรอง นะ เรื่องรองรองจากเรื่องหลักก็คือเรื่องอาคิเราะห์ ข้าวไม่ได้กินไม่ปลื้อ อดสักมือไม่ตายแต่ต้องมายั้งเสียก่อน เพราะว่าไม่ยั้งนั้นถ้าผ่อนไปแล้วผ่อนไปเลยแต่ข้าวไม่ได้กินมือนึงพอกิน มือที่ซ่องเบิ้ลสักสองจานชดเชยมือเด็กไม่ได้กินเห็นไหม ใช้ความคิดนะครับพี่น้องใช้ความคิดนะ นี่คือเรื่องรอง ก็คือเรื่องดุนยาเป็นเรื่องรองไม่ใช่เรื่องหลัก ดังนั้นเราจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องหลัก มาอันดับแรกในชีวิตของเรา เรื่องรักคือเรื่องอาคิเราะห์ให้ความสำคัญ ก่อน กว่าเรื่องอื่นๆนะ ถึงเวลาไม่ยังแล้วไม่ยังเสีย พอถึงเดือนบวชในเดือนรอมฎอนบวชแล้วไม่บวชเสีย ขาดกี่วันชดเชยเสีย เห็นไหมครับ ละหมาดตะเราะเวียห์ เดือนธรรมดาไม่มีแล้วมีเฉพาะเดือนบวช ก็ขาดทุนไปตามระเบียบ นี่กำลังจะเข้าช่วงเวลาทำกุรบัน ถ้าไม่เตรียมพร้อม ก็ไม่มีตังทำกุรบันกับเขาสักปีไม่มีตังสักปี เพราะเราไม่มีการวางแผนนะ แต่หากว่าเราอยากได้ในเรื่องดุนยานั้น อยากได้ในเรื่องดุนยาอยากซื้อรถสักคันกี่แสนก็เราเก็บตังค์ได้ แต่วัวกุรบัน1 ส่วน 4,500 เราทำไม่ได้สักปีนึง ต้องพิจารณาให้ดีนะครับพี่น้อง เราจะตอบคำถามมาลาอิกาตในกูโบพันพื้นนี้ รายชื่อในการทำกุรบันไม่มีแต่รายชื่อติดไฟแนนซ์ยัง ติดธนาคารยัง แสดงว่าเราให้ความสำคัญเรื่องดุนยาเป็นเรื่องหลัก เราผลักอาคิเราะห์เป็นเรื่องรองสำหรับเรา เราก็พบกับความขาดทุนแน่นอนพี่น้องครับ